ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้ หมอสมบัตินะครับ มาแนะนำพันธุ์ข้าวนะครับ เบญจเมฆานะครับ หรือว่า ซี พี สามสิบห้า นะครับ ซี พี สามสิบห้า เป็นพันธุ์ลูกผสมระหว่าง ซี พี ตองแปดกับ ข้าว กขอแม่โจ้สองนะครับ ออกมาเป็น ซี พี สามสิบห้า นะครับ ซี พี Light สามสิบห้า นะครับ เบญจเมฆานะครับ อันนี้คือ เบญจเมฆานะครับ พี่น้องข้าวเหนียวพื้นนุ่ม นะครับ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ หรือว่าสูงหนึ่งเมตรนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สูงหนึ่งเมตร อายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสิบวันถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับ เบญจเมฆานะครับ <coughs> เบญจเมฆา ซี พี สามสิบห้า นะครับ ของบริษัท ซี พี นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งตันสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เบญจเมฆา ซี พี ไลท์สามสิบห้า นะครับ นะครับ การแตกกอดีนะครับ การแตกกอดีมากนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สูงความสูงหนึ่งเมตรนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือ ซี พี Light นะครับ ผลผลิตดีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูเมล็ดพันธุ์ ซี พี นะครับ เมล็ดพันธุ์ ซี พี สามสิบห้า นะครับ ข้าวเพิ่งมาใหม่นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ลักษณะของเม็ดพันธุ์นะครับ จะสวยนะครับ เม็ดจะออกขาวนิดหนึ่งนะครับ อันนี้หน้าตาเม็ดประมาณ ศูนย์จุดเก้า เซนนะครับ นี่นะครับ แต่กอดีให้ผลผลิต หนึ่งตันห้านะครับ ผลผลิตหนึ่งตันห้า ความสูง หนึ่งเมตรนะครับ สูงหนึ่งเมตร เป็นต้นเตี้ยนะครับ เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับ เก็บพันธุ์ได้นะครับ เก็บพันธุ์ได้ อันนี้คือ เม็ดพันธุ์จะ เม็ดพันธุ์ ซี พี Light นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เบญจเมฆา ผลผลิตไร่ละตันห้านะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ พร้อมจำหน่ายที่ ไทยเจริญพาณิชย์หน้าโรงเรียนอาจสามารถวิทยานะครับ เป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย พันธุ์ข้าว ซี พี เบญจเมฆานะครับ น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ หว่านได้หนึ่งไร่นะครับ การแตกกอดีนะครับ อันนี้คือเบญจเมฆา CP สามสิบห้า นะครับ พร้อมจัดจำหน่ายแล้วก็พร้อมเอาไปหว่านนะครับ สำหรับหมอสมบัติก็คงแนะนำ เท่านี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ เบญจเมฆา ผลผลิตดีครับผม